สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงทักษะการยิงประตูลูกแฮนด์บอลนะครับ ในกีฬาแฮนด์บอลเนี่ย สิ่งที่ครูจะสอนนักเรียน ครูขอสอนหลักๆอยู่2อย่างเป็นการยิงประตูโทษ แล้วก็การก้าวกระโดดยิงประตู นะครับ การยิงประตูโทษในแฮนด์บอลจะมีเขตผู้รักษาประตูอยู่ที่ระยะ 6 เมตร และมีเส้นโทษอยู่ที่ระยะ 7 เมตร ในการยิงประตูโทษ นักเรียนจะต้อง นำเท้าข้างที่ไม่ถนัด ไว้ด้านหน้าใกล้กับเส้นเขต 7 เมตร โดยที่เท้า ไม่สัมผัสกับเส้น 7 เมตรนะครับ ห่างพอประมาณ แล้ว มือที่ถนัดถือลูกบอล ลักษณะเหมือนการส่งลูกเลยลูก เราจะถือ เอี้ยวตัวบิดลำตัวไปด้านหลัง ข้อศอกยกสูงตั้งฉากนะครับ หรือจะสูงกว่านั้นก็ได้ เสร็จแล้วเท้าอีกข้างหนึ่งเท้าข้างที่ถนัดที่เราไม่ได้อยู่ใกล้เส้น 7 เมตร เราสามารถจะไว้ข้างหลังแบบนั้นในขณะยิง หรือเราจะก้าวเข้าไปยิงก็ได้ แต่ถ้าเกิดนักเรียนจะก้าวเข้าไปยิง นักเรียนจะต้องห้ามให้เท้าข้างนั้นลงล้ำเข้าไปในเขต 7 เมตร ก่อนที่จะเกิดการยิงประตู ต้องยิงประตูก่อนแล้วเท้าถึงจะลงสัมผัสพื้นได้นะครับ การยิงประตูโทษเนี่ยหลังจากสิ้นสัญญาณนกหวีดของผู้ตัดสินในการให้สัญญาณการยิง เราจะมีเวลาแค่ 3 วินาที ในการที่จะทำประตูนั้นนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนใช้เวลาเกิน 3 วินาที การยิงครั้งนั้นก็จะถือว่าเป็นโมฆะไป อ่ะแล้วการกระโดดยิงประตู เป็นยังไงครับ
ค่ะ การกระโดดยิงประตูแฮนด์บอลนะคะ จะคล้ายๆกับลักษณะการส่ง แฮนด์บอลแบบเคลื่อนที่ค่ะ เราจะก้าว3ก้าวโดยที่คนถนัดซ้ายจะก้าวขวา คนถนัดขวาจะก้าวซ้ายก่อนนะคะ แต่ในลักษณะการกระโดดยิงเราจะเพิ่มการกระโดดเข้าไปก็คือ คนถนัดขวาจะก้าวซ้ายก็จะเป็นซ้าย ขวา ซ้าย กระโดด แล้วก็ยิงประมาณนี้นะคะ ส่วนคนถนัดซ้ายก็จะสลับกันเป็นขวาซ้าย ขวากระโดดยิงค่ะ โดยเท้าของเราเนี่ย ในลักษณะการกระโดดเนี่ยเท้าของเราห้ามเข้าไปในเส้นประตู หรือเหยียบเส้นเขตประตูหรือเส้น 6 เมตรนะคะ ถ้าเราเหยียบเส้นหรือว่าเราเข้าไปในเขตประตูเนี่ยแสดงว่าเรายิงประตูไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่าเขตเส้น 6 เมตรเป็นเขตของผู้รักษาประตูผู้เล่นจะไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ค่ะ ในการกระโดดนะคะ เราอย่าลืมเราต้องยกศอกขึ้นมา บิดลำตัวเหมือนการส่งเลย เพื่อส่งแรงไปที่มือ เพื่อยิงประตูให้ได้แรงขึ้นและรวดเร็วขึ้นค่ะ สามารถทำประตูได้สำเร็จในทันทีค่ะ
และการก้าวกระโดดยิงประตูนั้น นักเรียนเมื่อก้าว3ก้าวกระโดดลอยเข้าไปแล้ว เมื่อลอยเข้าไปในเขตประตู นักเรียนจำเป็นที่จะต้องยิงประตูก่อนที่ ร่างกายเราเนี่ยจะสัมผัสกับพื้นในเขตประตูนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนยังไม่ปล่อยลูกจากมือเราไปเนี่ยเพื่อการยิงประตู นักเรียนสัมผัสกับพื้นก่อน ผู้ตัดสินก็จะมองว่าเราล้ำเข้าไปในเขตประตู ก็จะเป็นการผิดระเบียบในการเล่น ฝ่ายตรงข้ามก็จะได้ครอบครองบอลไปนะครับ ประโยชน์ของการยิงประตูโทษ การก้าวกระโดดยิงประตูสำคัญยังไงกับการแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลนะครูแอม
สำหรับกีฬาแฮนด์บอลนะคะ ในการยิงประตูเนี่ยเราจะนับเป็น1แต้ม แต้มต่อแต้มนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรายิงได้เยอะ ยิงได้แม่นยำ และยิงได้รวดเร็วกว่าฝ่ายตรงข้าม ทีมเราก็จะประสบผลสำเร็จเป็นฝ่ายชนะได้ค่ะ
ก็แสดงว่าการนับคะแนนก็จะเหมือนกับกีฬาฟุตบอล
ใช่ค่ะคล้ายๆกัน
ถูกไหมครับ ใครทำประตูได้มากกว่าเป็นฝ่ายชนะ
ใช่
ดังนั้น สำคัญแล้วว่าผลการแพ้ชนะในการแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลคือจำนวนประตูที่ทำได้ ถ้าผู้เล่นทีมใดสามารถทำประตูได้แม่นยำทำประตูได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว นะครับ มีความชำนาญมากกว่าในทักษะนี้ก็จะส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพในการที่จะทำประตูได้ดีมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ทักษะการยืนยิงจุดโทษแฮนด์บอลนะคะ เราจะเริ่มจากท่ายืนก่อนนะคะท่ายืนเราจะยืนเท้านำเท้าตาม เท้าที่เป็นหลักจะอยู่ด้านหน้านะคะ ส่วนเท้าข้างที่ถนัดจะอยู่ด้านหลัง สังเกตปลายเท้านะคะ จะชี้เฉียง 45 องศานะคะ มือด้านที่ถือบอลจะอยู่ข้างเดียวกับขาที่อยู่ด้านหลัง ยกขึ้นเหนือศีรษะนะคะ มือซ้ายเราจะเล็งไปที่เป้าหมายที่เราจะยิงไปที่ประตูนะคะ ส่วนกติกาในการยิงนะคะ เท้าที่เป็นหลักจะอยู่ห่างจากเส้น 7 เมตร พอประมาณนะคะ เราจะไม่เหยียบเส้นนะคะ ขณะที่เรายิงนะคะ เราจะปล่อยบอลก่อนที่เท้าด้านหลังจะก้าวเข้าเส้น 7 เมตร อย่างนี้ แล้วเวลาที่เราได้บอลหรือว่าถือบอลแล้วนะคะ เมื่อสัญญาณนกหวีดดังขึ้น เราจะถือบอลครอบครองบอลได้ไม่เกิน 3 วินะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเลยนะคะ ท่าทางในการยิงนะคะ
ค่ะส่วนในการกระโดดยิงประตูแฮนด์บอลนะคะ ลักษณะการก้าวจะก้าว3ก้าวคล้ายๆกับการรับส่งเคลื่อนที่เลยค่ะคนถนัดมือขวาจะก้าวซ้ายขวาซ้ายคนถนัดมือซ้ายจะก้าวขวาซ้ายขวาแล้วก็กระโดดขึ้นยิงนะคะ โดยที่ จังหวะที่เรากระโดดเนี่ยเราจะไม่เหยียบเส้นเขตประตูตรงนี้นะคะหรือว่าเส้น6 เมตร คือเส้นนี้นะคะห้ามเหยียบ ถ้าเราเหยียบในขณะยิงประตูอาจจะทำให้เราไม่ได้ประตูในการยิงลูกครั้งนี้นะคะ หลังจากที่เรากระโดดแล้วเนี่ยเราลอยอยู่ในกลางอากาศเราจะปล่อยบอลก่อนที่ ส่วนของร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งลงพื้นเน้นนะคะปล่อยก่อนลงพื้นถ้าเราลงพื้นก่อนแล้วเราปล่อยทีหลังเราจะไม่ได้ประตูนะคะ แล้วก็เรากระโดดยิงเราจะบิดลำตัวไปทางด้านหลัง เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ตัวอย่างก็คือ เราจะก้าว3ก้าว ครูถนัดข้างซ้ายครูจะก้าวเท้าขวาก่อนเท้าขวาจะก้าวก่อนก็คือ ขวา ซ้าย ขวา กระโดด ปล่อยบอลวาง ส่วนคนที่ถนัดมือขวานะคะเราจะก้าว ซ้าย ขวา ซ้ายกระโดด ยิง เน้นย้ำนะคะเท้าห้ามลงก่อนปล่อยบอล เป็นเขตของผู้รักษาประตูค่ะเราจะไม่สามารถเข้าไปในเขตนี้ได้ค่ะ
จบกันไปแล้วนะครับกับ ทักษะการยิงประตูโทษแฮนด์บอลแล้วก็การก้าวกระโดดยิงประตูแฮนด์บอลในคลิปนี้ก็มีการบอกวิธีการมีการสาธิตให้นักเรียนได้รับชมกันแล้วครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ในคลิปวิดีโอนี้ไปฝึกฝนทักษะตัวนี้ให้เกิดความชำนาญมากขึ้นนะครับและเดี๋ยวเราจะต้องมีการทดสอบทักษะนี้กันนักเรียนมีเวลาว่างนักเรียนสามารถมายืมลูกแฮนด์บอลของโรงเรียนไปฝึกซ้อมได้นะครับแล้วเจอกันในคาบเรียนครับสวัสดีครับ